สวัสดีค่ะ ชื่อกอพรตระกูลเกิดค่ะ ก็ได้ GAT อังกฤษแล้วก็ GAT ไทยเต็ม 150 ทั้งสองอัน แล้วก็ตอนนี้ได้คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็สำหรับวิธีที่จะทำให้ได้ GAT อังกฤษเต็ม 150 ก็คืออ่านหนังสือเยอะๆท่องศัพท์เยอะๆแบบบางทีก็เขียนศัพท์ไว้ตาม Post-it แล้วก็แปะตามผนังเงี้ยค่ะคำไหนที่จำไม่ได้เวลาเราเห็นบ่อยๆ ก็จะจำได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็เวลาทำข้อสอบก็หา keyword ที่มันสำคัญสำคัญ เวลาเรียนคอร์สพี่แนนพี่แนนก็จะมีพวก flashcard ให้ก็อันนั้นก็สามารถช่วยได้เยอะเหมือนกันค่ะ ที่เรียนที่ Enconcept ก็จะเรียนคอร์ส GAT ค่ะ แล้วก็ที่คอร์สนี้นี่ช่วยได้เยอะมากเลย เพราะว่าพี่แนนก็จะมี trick แบบจำเยอะๆ อย่างเช่นแบบจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำหนึ่งที่มันสามารถมีได้หลายความหมาย พี่แนนก็จะแต่งเป็นนิทานขึ้นมาให้ก็สามารถเราจำได้มากขึ้นจากตรงนี้อะค่ะ อุปสรรคในการเรียนหรือการสอบการอ่านหนังสืออย่างเงี้ยก็คือบางทีเราอ่านมากๆแล้วมันจะมึนแล้วก็บางทีก็ง่วง แต่คือก็ต้องอ่านต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าก็คิดว่าเป็นเพื่ออนาคตของตัวเอง เทคนิคก็เหมือนเป็นพวกกำลังใจมากกว่าค่ะ ว่าให้คิดว่าแบบถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะมาทำให้เรา ถ้าเราไม่อ่านหนังสือแล้วใครจะมาอ่านให้เราสุดท้ายคือเราก็ต้องอ่านอยู่ดี แต่ก่อนจะที่เห็นในทีวีเงี้ยอย่างในแบบเวลาพี่แนนสอนก็ดูเป็นคนอบอุ่น แต่มาเจอตัวจริงแล้วคืออบอุ่นมากกว่าอีกค่ะ พี่แนนดูเป็นกันเองแล้วก็เวลาสอนก็แบบสนุกสนานไม่เครียดจากแบบบางทีอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆแล้วแบบก็มาต้องมาเรียนพิเศษต่อ ถ้าไปเรียนที่อื่นเงี้ยมันก็จะเครียดอะค่ะ พี่แนนเจ๋ง